เหลืออีก 4 ตอนแทบไม่มีไม้เด็ดให้ติดตาม ขอแต่งอีกครั้ง คือเธอโค้งสุดท้าย งอนกันทั้งเรื่อง คืนนี้เตรียมสร้างตำนานง้อเมียให้โลกจำเดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายแล้วสำหรับละครน้ำดีฝีมือพี่แอนทอง ผู้จัดคนเก่งที่ไม่ว่าจะผลิตละครเรื่องไหนก็ดังเปรี้ยงสำหรับละครเรื่องคือเธอเป็นอีกหนึ่งละครที่พี่แอนได้ทุ่มเทสร้างสรรค์ผลงานดีๆขึ้นมาจนทำให้ละครเรื่องนี้เป็นที่ฮอตฮิตจนได้มีกระแสฮิตจนทำเอาแฟนๆพูดถึงกันทั้งประเทศใกล้ถึงโค้งสุดท้ายแล้วสำหรับละครโรแมนติกดราม่าเรื่องคือเธอของผู้จัดแอนทองประสมถึงตอนนี้ก็พากันลุ้นให้ก้าวกล้ากับสายคิมคืนดีกันสักทีมาสัปดาห์นี้ถูกใจแน่นอนโดยกล้าวกล้ามาริโอเมาเลอร์เกิดหายตัวไปไม่รู้ว่าเป็นอย่างไรทำให้สายคิมญาญ่า-อุรัสยาเป็นห่วงมากออกตามหาจนเจอว่าไปพักอยู่ที่บ้านพักบนเกาะแถมเจ็บตัวด้วยก็เลยคอยดูแลและยังได้ปรับความเข้าใจกันบอกรักคืนดีกันกอดหอมกันอย่างมีความสุขก่อนที่กล้าวกล้าจะกระโดดลงไปในน้ำสายขิมตกใจเพราะคิดว่ากล้าวกล้ายังบาดเจ็บอยู่แต่เห็นลีลาดีด้าเป็นปลากระดีได้น้ำของก้าวกล้าเธอก็เลยต่อว่าไปชุดหนึ่งแต่กล้าวกล้าหาได้แค่ไม่หนำซ้ำยังดึงสายขิมตกน้ำซะอีกฉากนี้ถ่ายทำกันที่แถวแสมสารสัตหีบเป็นฉากหวานสวีทของมาริโอกับญาญ่าอีกฉากรับรองว่าดูกันไปยิ้มกันไปในความน่ารักมุงมิ้งอาจจะมีแง่งอนบ้างแต่เป็นฉากที่ทั้งคู่ต่างมีความสุขปรับความเข้าใจกันแล้วมียากก็ตรงฉากที่มาริโอดึงญาญ่าลงน้ำซึ่งถ่ายกันอยู่หลายเทคเพราะฉากตกน้ำไปแล้วจังหวะไม่สวยบ้างล่ะหรือว่าญาญ่าโผล่มาเจอเสื้อของมาริโอคลุมหัวบ้างล่ะก็เลยต้องตกน้ำหลายรอบอย่าพลาดชมฉากนี้ในละครคือเธอกล้าวกล้ามาริโอเมาเลอร์เดินหน้าง้องอนสายขิมญาญ่า-อุรัสยาเพราะเข้าใจผิดเรื่องราวในอดีตกล้าวกล้าซื้อหุ้นโรงแรมกลายเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ในโรงแรมทรงศีลแซมยุรนานแต่กลับทำให้สายขิมโกรธกล้าวกล้าที่ไม่เลิกทำพ่อของเธอแต่แม้จะมีกระแสฮิตมากแค่ไหนก็ไม่ไหวที่จะโดนดราม่าเรื่องของเนื้อเรื่องที่น่าเบื่อจำเจเพราะหลังจากที่เนื้อหาความเข้มข้นได้คลายลงไปก็เหลือเพียงแต่การตามง้องอนของพระเอกนางเอกที่ผลัดกันง้อผัดกันงอนจนแฟนๆชักจะเริ่มรำคาญไหนจะเป็นเรื่องของความปากแข็งของแต่ละตัวละครที่ไม่ยอมพูดความรู้สึกของตัวเองจนทำให้เรื่องราวบานปลายจนเริ่มออกทะเลแต่ถึงอย่างไรขึ้นชื่อว่าละครคือการผลิตผลงานออกมาเพื่อสร้างความบันเทิงให้กับผู้ชมและขึ้นอยู่กับแฟนๆว่าต้องการจะรับชมหรือเลือกรับชมในมุมไหนมากกว่าแต่อย่างไรก็ต้องตามกันต่อค่ะว่า4ตอนสุดท้ายนี้บทสรุปของแต่ละตัวละครจะเป็นอย่างไร